สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรถดีอยากขายคลิปนี้นะครับ กระบะไมล์น้อยนะครับ คันนี้จอดอยู่ที่ Toyota Sure สาขาพหลโยธินตรงข้ามมหาเกษตรนะครับ รถคันนี้เป็น Toyota Hilux นะครับ Revo นะปี สองพันสิบหก นะครับ สองจุดสี่ ตัวย่อยตัว J นะครับ เกียร์ธรรมดานะ รถคันนี้ไมล์นะครับ แท้นะครับ เพียงแค่ สี่หมื่น นะครับ สามพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ รถคันนี้ครับ ราคาดีครับ ไม่แพงเกินไป สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีนะครับ อนุมัติไวนะครับผมอ่ะใครหารถกระบะนะครับผม Smart Cab รุ่นนี้สภาพดีๆนะครับ สักคันอยู่ บอกเลยครับ คันนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับ สภาพรถคันนี้อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับ เราการันตีหลังการขายให้นะครับ ห้าพัน กิโลนะครับ หรือ สาม เดือนนะครับผม รวมถึงการันตีไมล์นะครับ ว่ารถคันนี้เป็นไมล์แท้นะครับ สภาพภายในของรถคันนี้ครับ เบาะภายในนะครับ สองตอนนะครับผมเป็นเบาะผ้านะครับ คอนโซลรถคันนี้ไม่เคยถอดมานะครับ เกียร์รถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ กระจกรถคันนี้เป็นกระจกหมุนนะครับ ออปชั่นจะเป็นออปชั่นมาตรฐานนะครับ ตัวเริ่มต้นนะ ใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ แอร์เออรถคันนี้เย็นนะครับ เป็นแอร์หมุนมือนะครับผมอ่ะใครหารุ่นนี้อยู่ไม่ผิดหวังครับ เครื่องเดินเรียบเกียร์ธรรมดานะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ ไมล์น้อยแท้ มาตรฐานรถมือสองจาก Toyota Sure นี่ครับ สี่หมื่นสามพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะอ่าออปชั่นพวงมาลัย power ABS Airbag CD ทุกสิ่งทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างของรถคันนี้ใช้งานได้ตามปกตินะครับ สนใจรถคันนี้ยังไงครับ ติดต่อรถดีอยากขาย ศูนย์หกสอง ครับ แปดสองสี่ สองห้าห้าหนึ่ง ครับ โตรถดีอยากขายนะครับ พร้อมให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้นี่นี่คือสภาพส่วนหน้าของรถครับ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมไม่เคยถอดมานะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนี่สียังเต็มนะครับ ในส่วนของหัวน็อตนะครับ อ่าฝากระโปรงเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ เครื่องเดินเรียบไม่สะดุดนะครับ หน้าคานเดิมตัวเลขตอกที่บริเวณส่วนหน้ายังเป็น เพลทเดิมนะครับ จากโรงงานเรารับประกันครับ โดยมาตรฐานของ Toyota Sure นะครับผมรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี เป็นตัวขับหลังนะ เป็นตัวขับหลังนะครับนะให้ดูครับสติ๊กเกอร์บริเวณฝากระโปรงนะครับ สนใจยังไงครับติดต่อมานะครับรถดีอยากขาย ศูนย์หกสอง แปดสองสี่ สองห้าหนึ่ง กับรถไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นสามพัน กิโลนะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตเครดิตดีออกรถไวนะครับผมมีเงิน ห้าพัน บาทก็ออกรถคันนี้ได้แล้วนะครับผมอ่ะยังไงฝากติดตามช่องเราไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ รถดีอยากขายขอบคุณมากครับที่ติดตามชม